วันนี้เราพร้อมแล้วในสิ่งที่เฟิร์นอยาก
อย่างแรกอยากขอโทษพี่ๆคราวที่แล้วนะคะ ที่เฟิร์นแบบว่าอยู่สัมภาษณ์ไม่ได้จริงๆคราวที่แล้วมีงานต่อเลยแบบรอกันยาวนิดนึงค่ะมาถึงวันนี้
อืมแล้ววันนี้สภาพจิตใจของเฟิร์น
หลายคนเป็นห่วงเรา อะไรอย่างงี้
สภาพจิตใจก็ ก็เออเฟิร์นไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมีวันนี้อะเนาะก็ยอมรับว่า เสียใจมากค่ะ เสียใจมาก แต่ว่าก็เข้าใจค่ะ พอมาถึงวันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอย่างที่นายเขาได้ตอบไปเนาะที่เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ ก็มันเป็นเอ่อเป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้ว
แสดงว่ามันใช้เวลาหลังตั้งแต่กลับมาจากทริปสวิต อืม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เราก็คุยคุยกันมาค่ะ
อืม
อะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องต้องตัดสินใจแบบนี้
มันเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ อืม มันยากไหมกับการตัดสินใจครั้งนี้ ยากไหม?
ยากค่ะยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกัน
อืม
จริงเราใช้เวลาศึกษากันนานไหม
ที่เหลือดูเฟรมไม่เป็น
มันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้ว
ต้องไปฝั่งนี้ เออ
ใครเป็นคนเริ่ม
อืมโอเค
เอ่ยปากก่อน
คือเราคุยกันจริงๆค่ะเราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกันเรา
ค่ะ
เจอทุกอย่างมาด้วยกันเราเข้าใจ
เฟิร์นมองตรงลูก
ทุกอย่างเราเข้าใจกัน
อืม
อย่างที่ผ่านมามันมีผลกระทบยังไงเพราะว่าด้วยข่าวลือมันมีออกมาหลายทางมาก
อา
สำหรับใบเฟิร์นและ
ข่าวค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
ไปถึงเรื่องข่าวข่าว
ข่าวลือต่าง
ข่าวลือเอาเรื่องข่าวลือคนไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะไม่ได้เครียดเลยเพราะรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงคนก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลเลย
ๆพอมันมีปัญหามันมันนอกจากสองคนแล้วมันเขามีการโยงไปคนอื่นอย่างเงี้ยใบเฟิร์นรู้สึกไงกับข่าวนี้
อ๋อก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะคนอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่คนกับนายคุยกันและตัดสินใจจากเราสองคนจริง
แต่วันนั้นเฟิร์นได้ดูนายแถลงใช่ไหม
ๆได้ดู
เออ รู้สึกไงบ้างคะที่เขาพูด?
รู้สึกยังไงหลายคนสงสารกับช็อตที่เขาร้องไห้
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้ว
อืมแสดงว่าการที่นายบอกว่าลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนทุกวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีค่ะก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
แสดงว่าหลังจากวันที่เขาแถลงแล้วเราได้มีการพูดคุยกับเขา
ยังคุยค่ะยังคุยก็ยังถามไถ่อยู่ปกติ
จริง จริง ๆ เป็นห่วงเขาไหม
เฟิร์น
เพราะเขาเครียดมากวันไหมวันนั้น
เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่าง
เฟิร์นคะอย่างหลายคนก็ยังลุ้นโอกาสที่ทั้งคู่จะกลับไปเป็น เป็นแฟนโซน
เอ่อในอนาคตคนก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะ
เออเพราะว่าหลายคนมองว่าวันนี้ใบเฟิร์นก็ดูไม่มีรอยยิ้มถึงว่าทวงคืน
อืม
ทวงคืนรอยยิ้มของใบเฟิร์นกลับมารู้สึกยังไง
เฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเองเอ่อดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะแต่เชื่อว่ามันก็มันก็จะดีขึ้นก็ต้องขอบคุณจริงๆมีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะมีครอบครัวมีเพื่อนๆมีผู้จัดการคือแล้วก็ยังมีแฟนๆที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทางก็อยากจะขอบคุณมากๆมันมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆ
อืมกับการเลิกครั้งนี้มันกระทบไปถึงครอบครัวเราที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
แสดงว่านะ
เอ่อหลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วยแล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะ
อืม
อย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยัง
อืม อืม
support เราเหมือนเดิม
อืม
ยืนยันว่าผู้ใหญ่ก็คือเข้าใจเข้าใจดี
และทั้งสองครอบครัวเข้าใจ
ทั้งสองครอบครัว
อย่างเมื่อกี้ที่เขาถามว่าคนทั้งประเทศเชียร์เรา
อ่า
เขาช็อกกับเรื่องเราเกิดขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ว่าพี่ขอโทษนะเลิกทั้งที่ยังรักเธอรู้สึกยังไง
อืม
อืมรู้สึกยังไงเฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ
เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหนมันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาได้ไกลขนาดไหน
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดา
อืม
เฟิร์นจัดการกับความรู้สึกตัวเองไงในในช่วงที่ข่าวหลายๆอย่างมันถาโถมเข้ามาหมดเลยทุกประเด็นทุกทุกเรื่องทุก
มันหนักไหมสำหรับตัวเราเองมัน เยอะไปหมด
อืม
เอ่อเรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะ อาจจะมีเรื่องแบบ อืมสุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกันความรักแล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง
อืมอย่างคำที่เราโพสต์คำว่าแหลกสลาย มันสื่อถึงเท่ากับ
เท่ากับตอนนั้นมีเอ่อเฟิร์นเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องทิชาค่ะกับทางช่องวันซึ่งอันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกัน อาจจะแบบสถานการณ์เนาะเฟิร์นเข้าใจจังหวะมัน
แต่หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าคำนี้เหมือนรู้สึกเหมือนใบเฟิร์นแบบอาจจะรู้สึก เจ็บปวดมาก
เอ่อวันนั้นมันก็เป็นในฐานะตัวละครของทิชาเนาะซึ่งจริงๆตัวละครนั้นก็เจ็บปวดเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเอ่อ on air แล้วอาจจะได้ได้ทราบสาเหตุ
อืม
แล้ววันนี้เฟิร์นอยากจะฝากบอกกับคนที่เขาเชียร์คู่เรา
เขาเชียร์เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้างคะ
เขาก็สลายไปเหมือนเรา
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นกับเรามากๆแล้วก็ขอบคุณพี่
ยายใบหยัน
อืมอย่านะ
หยัน
ไอเอออยาก
ๆฉันโอเค
อืม อืมงั้นวันนี้โอเคแล้วเนาะโอเค
เออ
โอเคขึ้นตามลำดับ
เออ
อืม อืม
มียังมีอะไรเราได้เราได้อะไรจากความรักครั้งนี้บ้าง
ได้อะไรเหรอคะเฟิร์นว่าอย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละเป็นความรักในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่า
ค่ะ
มันอยู่ในสถานะไหนเราก็รักและหวังดีต่อกันได้
เพราะหลายคนมองว่าเฟิร์นมีความรักที่ไรมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งๆที่เรื่องอื่นเฟิร์นก็คือ success
ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
พี่
เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์น
ตัดแล้วตอนนี้หมุนไลฟ์ใหม่แล้ว
ความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ
ยังเรียกว่ามีความหวังกับความรัก
มุมมองความรัก
เออ
มี
เออ
มันจริงๆมันมีความสุขนะคะมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันแบบ
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องที่แย่หรือว่าเลวร้าย
จริงๆมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปด้วยอายุที่มันโตขึ้นกับประสบการณ์ที่มันผ่านมาล่าสุด
มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆแหละค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งเฟิร์นว่าเฟิร์นชอบนะมันก็ดีในอีกแบบหนึ่ง
อืม ท้ายแล้วก็ฝากบอกอะไรกับสองด้อมแล้วก็ประชาชนทุกคนที่
ที่เขายังจิ้นเราตั้งแต่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงวันเป็นแฟนแล้ววันนี้ลดสถานะ
ที่ยัง เออ อืม
ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
โอเค
อืม
โอเคขอบคุณนะคะเฟิร์นขอบคุณนะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ insert ค่
เปิดนะจ๊ะ
อ่าสู้ๆนะค
ะ
นี่นะ
ะ
เงียบเลยนะ
เอาเดี๋ยวกูขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันมา insert จ้า
อ่ะเฟิร์นกล้องพี่นะคะกล้อง
โอเคนะ โอเคทุกภาคส่วนแล้วนะ